อบจ.กำแพงเพชรร่วมงานทอดเทียนโฮม ทอดต้นเงิน ร้องสรภัญญะ ทำนองอีสาน ณ วัดมหาโพธิมงคล ตำบลนิคมทุ่งโพทะเล อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกา ที่วัดมหาโพธิมงคล ตำบลนิคมทุ่งโพทะเล อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร นายสุนทรรัตนากร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานเปิดงานทอดเทียนโฮม ทอดต้นเงิน ร้องสรภัญญะทำนองอีสาน ณ วัดมหาโพธิมงคล ตำบลนิคมทุ่งโพทะเล อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร ร่วมด้วยผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น และประชาชน ตำบลนิคมทุ่งโพทะเล เข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่ง โดยมีนายวินัย นนทคุณ นายกเทศมนตรีตำบลนิคมทุ่งโพทะเลกล่าวรายงาน สืบสานประเพณีวัฒนธรรมไทยอีสาน ฮีตสิบสอง ครองสิบสี่ ทอดเทียนโฮม ทอดต้นดอกเงิน และร้องสรภัญญะ ทำนองอีสาน ซึ่งเป็นงานที่สำคัญของชาวไทยอีสาน ที่แสดงออกถึงวัฒนธรรมอันเก่าแก่ของชาวไทยอีสาน สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ชาวบ้านจากหมู่บ้านหนึ่งจะนำต้นเทียนไปบูชาอีกวัดหนึ่ง นิยมทำในช่วงเข้าพรรษาตลอดพรรษาหลังเสร็จพิธีทางศาสนาจะเป็นกิจกรรมของชาวบ้านได้พูดคุยเยี่ยมเยียนถามข่าว และขับร้องสรภัญญะเป็นอีกประเพณีหนึ่ง ที่สร้างความสามัคคีปรองดองของพี่น้องประชาชน จนกลายมาเป็นประเพณีที่ดีงามจนถึงทุกวันนี้ เป็นการอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของชุมชนให้คงอยู่ เพื่อเป็นการบำรุงรักษาจารีตประเพณีท้องถิ่น ภูมิปัญญาท้องถิ่นและวัฒนธรรมอันดีของท้องถิ่น และเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์บ้านทุ่งโพทะเลให้เป็นที่รู้จักของประชาชน และสืบสานวัฒนธรรมอันดีงามต่อไป